นี่นะครับกล้วยป่ะครับเนี่ย อ๋อยอดเนาะ กล้วยนะครับเตรียมยกแล้วนะครับเตรียมยกแล้ว
สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพบกับ
พี่นุวัฒน์เรียกแล้วนะครับผม
ความตะการตานะครับของบายศรี
พี่นุวัฒน์เรียกแล้วนะฮะ
ผมเห็นวางอยู่เฉยๆผมก็โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ ใช้รถอะไรบรรทุกมา
กระบะ3 คัน
กระบะ3 คัน
โอ้โห
นะครับ บายศรีโอ้เปิดบ้านแล้วครับ
กระบะ 3 คันนะ
นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับยูทูบเบอร์เรานะครับ
นี่ฮะ สุดเอง
ถือกล้องมาด้วยได้นะครับถือกล้องมาด้วยได้นะครับ
โอ้แอตเตอร์นะครับ แรงมากแอตเตอร์ช่วงนี้ต้องตามแอตเตอร์นะ
เอากล้อง นะครับมาตั้งถ่ายนะครับแล้วก็ทำงานกันไปด้วยนะครับ
<laughs>
ขอเรียนเชิญเลยครับ
นี่ชายฉกรรจ์มาแล้ว ชายฉกรรจ์ ใส่เราคนประกาศไปเลย <laughs> ค่อยบอกเจ้า
มาแล้วนะครับตอนนี้เริ่มทยอยมานะครับยูทูบเบอร์นะครับ มาช่วยกันยกนะครับเพราะว่าทีมงานเจ้าหน้าที่บายศรีนะครับไม่สามารถจะยกได้
อ๋อโอ้โห อยากได้ช็อตใช่ไหม
ก่อน
บ่ทันแล้วเนี่ย
ตอนยกขึ้นรถมานี่ก็ไปขอแรงชาวบ้านเขายกมานะ
แลนไปท้ายทันวะเนี่ย โอ้จอดเหรอ
ครับคำชะโนดบายศรีเยอะเนาะ
บ่ทันละ
นะครับหนุ่มๆนะครับหนุ่มๆที่มีความแข็งแรงนะครับถ้า เป็นผู้ชายถ้าไม่มีความแข็งแรงก็มานั่งดูเฉยๆนะครับ <laughs> นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญครับยูทูบเบอร์นะครับทั้งหมดนะครับมาช่วยกัน
คนละมุมเหรอ
นะครับ
สามคนว่ะเพื่อนว่ะ
คนละมุมอะ
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์นั่งอยู่เฉย
สี่มุมเลย
นะครับขอเรียนเชิญยูทูบเบอร์
สองบ่ เดี๋ยวรอทีมงานรอก่อน
เอาหลาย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  หลายคนไปก่อน
โอ้นี่มีแตะบุกาไม่ใหญ่มากแล้วครับเนี่ยโอ้สตอรี่
ได้เอ็มครับเตอร์ เรียบร้อยแล้วเนี่ย
<laughs>
ผู้ใดลักรถนะลุงพลลักรถ ลุงพลลักรถใครไป
ใจเย็นใจเย็นป้าสิล่ม งานเขาเลย
ย่าอาชีอยู่ไหมครับย่าอาชีครับใครก็ได้ครับแม่เบนนะครับพีก็ได้นะครับมาเสสังนะครับใบสีอันเล็กนะครับลงก่อนนะครับ
นาทีนะครับ วินาทีที่ จะยก บายสีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
แม่ออฟก็ได้ครับขอเชิญครับนะครับขอเชิญหลายๆคนมาช่วยกันนะครับ
โอ้จิโกมาแล้วนะครับจิโกชายชะกันชายชะกัน
สุภาพสตรีนะครับ เดี๋ยวหนุ่มๆนะครับเดี๋ยวชายฉกรรจ์เนี่ยจะยกใบสีอันใหญ่ขึ้นนะครับ
โอ้อัปเดต ล่าสุดนะ อัปเดตล่าสุดนะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับทีมงานเรา
เสสังครับเสสังลาก่อนนะครับลาก่อนนะครับ ลาแล้วนะครับทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ จัดการให้ด้วย
ยกผู้เดียว ให้หมูยกน้ำแน่
นะครับคำที่เดินทางมาแล้วนะครับให้รู้ว่าเราเดินทางมาแล้วนะครับถ่ายได้นะครับ
หากล่องมัน
ถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับใครมีโดรนมานะครับก่อนจะบินขออนุญาตก่อนนะครับเมื่อคืนผมไม่รู้ว่าใครบินนะครับนอกจาก โดรนของคุณเหน่ง
เดี๋ยวป่ะเอาเลยป่ะเอาไปเลยป่ะ
และโดรนของเป่านุเนี่ยนะครับที่มีถ่ายขึ้นมานะครับมีการแจ้งไปนะครับทางสภ.วานรนิวาส
ยกแล้วยกแล้ว
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ว่าท่านไม่ได้ขออนุญาต นะครับ ต้องประกาศก่อนนะครับถ้าใค้รจะบินนะครับขออนุญาตลุงพลป้าแตนก่อนนะครับขออนุญาตคุณเหน่งก่อน
โอ เนี่ยเอามาตั้งไว้ก่อนมาตั้งไว้ก่อน โอ้จิมมี่สุดยอดครับจิมมี่โอ้
นะครับขออนุญาต เจ้าของพื้นที่เขาก่อนนะครับ
เอาคนที่เขาเป็นนะ
เนาะนะครับ
มันจะหัก
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันนะครับ
ใส่กลวยใส่ยอดใส่ยอด
ท่านนะครับอาจจะถือ
ต่อยอดนะ
ขึ้นข้างบนก่อนไหม
วิสาสะนะครับ
ตะแคงข้างบนแล้วค่อยต่อยอด
ถ่ายเลยอย่าโดยไม่ขออนุญาต
ลุงครับป้าครับขอจุดธูปก่อนเร็วจุดธูปบอก
จุดธูปก่อนครับจุดธูปก่อนนะ
ลุงกับป้าครับจุดธูปบอกกล่าวเพื่อนก่อนนะครับ
ครับผม โอ้หล่อเลยนะครับทรงผมใหม่
อันนี้เอาไว้ซ้ายฝ่านะครับให้ดูให้ balance กัน
ทรงผมใหม่นะครับผม
สูงมาก
อารัต
จนอาจจะต้องใช้
เก็บถอดเก็บ
ลวดปู
โอ้โห
ป้า 36นะ36ครับ
จะเอ็มทายเธอละสอง
ปานในปาน
สายฝ่านะ
ปานฝาก
คืนนี้เจ้าที่เขาขอให้ปิด เพราะว่าจะให้คนเข้ามาจะตรวจอาวุธ
โอ้ย้อนมาย้อนแสงเลย ได้
คน
ครับพี่36 ดอกนะครับผม
กระดาษปิด เอากระดาษปิดเพื่อ
ปิดเพราะ
จะเอาไว้ใส่เทียนชัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปริจิตนคราชมหาลาภังปริสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังปริสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ทำพิธีนะครับก่อนที่จะ ยกบายศรีขึ้นไปตั้งบนแท่นวางบายศรีชุดใหญ่นะครับผม ใช้บันไดนะครับขึ้น3 เมตรครึ่งนะฮะ มาตกต่ำแล้ว <coughs> มืออาชีพแล้ว
นู่นใช่ไหม
ครับเอาไปไว้แล้ว หลวงพ่อโสธร
แป้ง
ทันรุด
น้องแป้ง หนูพาผู้ชายที่เหลือไปเอาใบสีบัลลังก์ เดี๋ยวทีมงานผู้ชายนะครับที่ยูทูบเบอร์ผู้ชายไปช่วยยกใบสีบัลลังก์ก่อนนะครับ อยู่ตรงร้านกาแฟครับไป
นะคะที่จะตั้ง นะคะ
ขึ้นฝาก่อน
นะคะ
ฝาเราเอาหน้า บนสุดฝ่ามือ ตั้งกึ่งกลางระหว่างฉัตรกับ พระ
ขึ้นเสียบยอดกัน
มายกไปดิ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดที่ไปที่ไป
เราพยุงข้างล่างให้เพื่อนประคองข้างบนเพราะเพื่อน เราตะแคงลงอย่างนี้แล้วก็เอียงขึ้นไปอย่างนี้เนาะ มันจะได้ไปอย่างนี้ไงขึ้นไปอย่างนี้ เอาทางปลายขึ้นไปงั้นนะ นั่นแหละ ไปเอียงไปงั้นสูงๆไว้สูงๆไว้ไป เราก็ต้องสูงเราต่ำไว้ครับข้างหน้าจะได้
สาธุนะครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่เป็นการ นะครับยกใบสี นะครับขึ้น
ลงตรงครับตรงงอนฝ่ามือเรานี่ไง ฝาหันเข้า สาธุสาธุสาธุ สักครู่สักครู่
วางลงครับจ้าวางลงเอานั้นตั้งขึ้น ครับขยับเข้าไปจับต้นนุ
ถอยหลังไปถอยหลังหน่อยครับถอยหลังหน่อย
มาพี่เน่ง
โอเค
balance ไหมโต๊ะอ่ะ
ไปสักครู่นะครับ
balance ขึ้นไหม
มาทางนุนิดนึงเอาตรงกึ่งกลางครับ
มันมีบัลลังก์มีใบสีอะไรวางอีกเปล่า
อีกนิดนึง ไม่มีครับนั่งบนสุดแล้วครับ พอโอเค สาธุนะครับ
สูงไว้จ้ะ สูงไว้เราน่ะ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
ต่ำลงนะจ๊ะ อันนั้นจ่าเย็นตัก วางลงตั้งก่อน
มาทางชิด อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ๋อ โอเค
โอ้สวยมากเลยนะคะ FC สวยมากมากเลย
อันนี้ของเขาหันหน้า
นะ นี่นะคะ
ทีเด็ดเลยกับจิโก้ทีเด็ดเลย
ฮะ
เก้าเสียน
โอ้โหสุดยอดครับสาธุ
ใหญ่
มาแล้วครับ
มาแล้ว
บายสีบัลลังก์อลังการมาก
ถือว่าเป็นบายศรีที่ใหญ่มากนะจำเป็นจะต้องใช้แรงเยอะ
ต้องใช้ความอ่อนตัว
อืม
อ่อนตัวไม่หนักนะแต่ต้องอ่อนตัวเพราะว่า
ใช่
มัน ต้องไม่โดนอะไรเลย โอ้โหสิ
โอ้
โอ้โห นี่นะครับ
อืม ว้าพี่น้องดู
มาตรงกลางเลย
นี่ครับวินาทียก
อืม
บายสีชุดใหญ่นะครับขึ้นนะ
สวยมากสวยมาก
จ้าจ้าจ้า สาธุสาธุสาธุเด้อ หันหน้ามาเอาไว้กึ่งกลางระหว่างพระนะ โอเคเอาไว้กลาง ยังซ้ายอีกมาทางซ้ายมาทางซ้าย
ผมว่ามาทางขวาไปทางซ้าย
พอแป๊บนะ
โอเค
บิดมาทางมังชิดบิดมานิดเดียวโอเค แล้วก็เอาองค์นี้ขึ้นซ้ายฝาไป โอเคครับลุงพอละ
ชิดขวาขวาเออ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเคยังจ้า โอเค โอเคครับ
ครับ ครับ
ครับครับไม่กลางครับ
บัลลังก์ไว้ข้างบนนี่บ่
ไว้ข้างล่างนะครับตอนนะครับ แล้วก็อันนี้ขึ้นซ้ายฝาเนี่ย
หมายสีบัลลังก์นะ แล้วก็ซ้ายขวานะครับนี่นะตั้ง
นี่ขึ้นซ้ายฝา
เลยนะเนี่ยค่ะ
ฮะ
ชั้นบนเลยนะ
ก็
ถ้าชั้นกลางต่ำ
ไม่ใช่ ขึ้นตรงที่เองยืนซ้ายฝา หันหน้าเข้าหาหันหน้าเข้าหาบัลลังก์ ขึ้นฝาก่อน
เอามาก่อนเอามา
หา แบบมีบัลลังก์
สวยมากเลยนะคะ
อลังการมากครับ โอเค โอเคเฉียงเฉียงกันนะชิด โอเค
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวคิดแป๊บนึง
ก็ข้างบนก็จะเป็นบายศรีหลักนะคะแล้วก็
สีบัลลังก์
เทพพรหมอยู่ไหนครับ
บายศรีหลักด้านบนนะคะบนก็จะเป็นพระนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นถัดลงมาก็จะเป็นบายศรีบัลลังก์แล้วก็ นาค
โอเค
บายศรีนาคประธาน
ไปสีเทพไปสีพรหมไปสีขึ้นเลยครับ
สีนาคประธานพรก็อยู่ทั้งสองด้านข้างซ้ายข้าง
ไว้มุม ข้างล่างมีอะไรครับ
บายสีเทพใช่ไหม
ใช่ครับตรงมุม
บายสีเทพมันจะมีบายสีเทพบายสีพรหมแล้วก็บายสีตอนะคะ
ไปสีพรมข้างบนเปล่า
ข้างบนสีพรหมข้างบน อันไหนเทพอันไหนเทพหนู
อันนี้เทพครับ
เทพขึ้นบนไอ้ลง พรหมขึ้นบน
พรหมขึ้นบนถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ตอนขึ้นก่อนเอาเรียงเลยค่ะตามที่นั่นเลยค่ะ
ตาม
ตามเลยค่ะ ตามที่เราเคยวางเลย ตอนแล้วขึ้นเลย
ชิดเอาไว้ตรงมุมอะไว้ตรงมุมมาแปร
ตออยู่มุมไหนคะ ตอมุมบนไหม
อันไหนตอลูกอันไหน
นู่นไงตอน่ะ
ต่อขึ้นบนซ้ายฝาได้เลย ซ้ายฝาไป ลุก เอาพรมมาก่อน
เอาพรมค่ะ
พรมแม่สอง
ครับ